โอเค เช้านี้เราก็มาแบ่งปันกันเช่นเดิม วันนี้พูด ซีเรียสนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็คงไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่าไอ้เรื่องที่จะพูดวันนี้มันก็อยู่รอบตัวเรา อยู่ที่เราจะสังเกตหรือเปล่า แล้วก็บางท่านก็มีประสบการณ์ตั้งแต่เด็กมาจนโตนะครับอ่ะตั้งชื่อเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ขอตั้งชื่อเรื่องว่า ความรุนแรง มีราคาแพงที่ต้องจ่าย ประมาณนั้นนะครับ แรงบันดาลใจแน่นอนมันต้องมีนะครับที่มาพูด เพราะว่าพูดทุกวัน มันจริงๆถามว่ามันมีเรื่องพูดได้ทุกวันไหมมันมี แต่แค่ว่าเรื่องที่อยากพูดเนี่ยมันอาจจะมีไม่กี่เรื่องนะครับ แต่เรื่องนึง ที่วันนี้อยากพูดก็คือเมื่อวานมีข่าวนะครับ ก็คือ มีทนายความตัวจี๊ดท่านหนึ่ง ไปร้องเรียนที่องค์กรองค์กรหนึ่งนะครับ แล้วก็มีคนที่ไม่พอใจวิ่งเข้าไปตบ มันก็เลยเกิดเป็นข่าว แต่จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีแล้ว พวกนักร้องทั้งหลายหรืออะไรที่ ไป ผม ไม่ปฏิเสธนะว่าส่วนตัวไม่ชอบพวกนักร้อง แต่พยายามที่จะทำความเข้าใจเขาว่าเขาทำด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือเปล่า ถ้าทำด้วยความบริสุทธิ์ใจที่เห็นว่าบ้านเมืองเรามันไม่ดี แล้วก็มันมีมุมหลืบมุมอะไรอีกมากที่คนไม่เห็น เขาพยายามจะเอามุมตรงนี้ไปนำเสนอ เพราะไอ้ด้านที่เขาเห็นเนี่ยมันมีความเดือดร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ ไปนำเสนอเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงมาตรวจสอบ อันนี้เนี่ยพูดถึงว่าถ้าสมมติว่ามองในเจตนาที่ดีมันก็มีประโยชน์นะฮะ ถึงเขาจะร้องดูร้องบ่อยๆ ร้องจนเป็นงานเป็นอาชีพ ร้องจนมีคนสนับสนุนเหมือนอินฟลูเอนเซอร์สายนักร้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ร้องเรียนไปเรื่อย มันก็เป็นอีกเรื่องนึง คราวนี้กลับมาที่ความรุนแรง คือครั้งก่อนก็มีการวิ่งเข้าไปตบไปชก ครั้งนี้ก็มีการตบ คราวนี้มันก็เกิดความรุนแรงที่สังคมอาจจะมอง ไปได้หลายมุม บางคนก็เอาความสะใจว่าเออดีแล้ว ปากไม่ดีก็โดนตบซะ แต่ว่าผมคิดว่าภาพรวมแล้วกัน ผมคิดว่า ภาพรวมไม่อยากให้มีใครเห็นความรุนแรงเกิดขึ้น แล้วถ้าความคิดเห็นต่าง ก็ไม่ควรที่จะใช้กำลังเข้าไปตัดสิน นะครับ โดยวัดผลว่าเอ้ยถ้าเราแข็งแรงกว่า มันจะเป็นผู้ถูก ในสังคมทุกวันนี้มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์อย่างนั้นว่าใครชนะมันบางทีมันไม่ได้เป็นผู้ถูกอย่างเดียวในเรื่องความรุนแรง ทำให้ผมคิดไปถึงเรื่องสงคราม สงครามตอนนี้มันบานปลาย คงอยากจะเน้นไปที่พูดชื่อประเทศได้ก็คืออิหร่านอิสราเอล แล้วก่อนอิหร่านเนี่ยมันก็มีเบื้องหลังเบื้องลึกมากมาย แล้วในอิสราเอลเองก็ดีก็มี backup มีนู่นมีนี่มากมาย ถ้าลงไปในรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันบอกได้คำเดียวเลยคือผลประโยชน์ ถามว่ามีทั้งเรื่องความจิตใจไหม น่าจะมี แต่อยากให้เห็นฟ้านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหม ขอแตะนิดนึง เห็นนิดๆนะ ฟ้าสวยยามเช้า อยากนำเสนอจริงๆ แต่อันนี้ก็คงจะเข้าเรื่องแวะนิดนึงนะ เอ่อ หน้าหนาวบ้างแล้ว เพราะว่า ตอนนี้ออกมาตีห้ามืดตึ๊ดมืดตึ๊ดยังตอนนี้ หกโมงนิดเดียวเองก็ยังมืดอยู่นะครับ ฉะนั้นเราคงจะเริ่มต้อนรับหน้าหนาว และสิ่งที่ตามมาก็คือหวัดบ้างอะไรบ้าง กลับมาที่ความรุนแรงในต่างประเทศ อย่างรวดเร็วนะครับ โอเค คือผมอาจจะไม่ได้รู้ลึก แต่มองในภาพกว้าง ภาพข่าวอะไรที่ออกมา พยายามจะดูทุกสื่อนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็คือรักษา ผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นของพวกพ้อง หรืออะไรก็แล้วแต่ ทำให้นึกถึงสัตว์ป่า หรือยุคหินสมัยโบราณ ไอ้ความรุนแรงเนี่ยมันอยู่กับเรามาตั้งแต่ตอนนั้น ใครแข็งแรงกว่าเป็นจ่าฝูง ใครแข็งแรงกว่า ได้กิน ได้อาหาร ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นนักล่า เป็นคนที่อยู่บนห่วงโซ่อาหาร นี่แหละมันคือความแข็งแรงมันเกาะกินมันอยู่ในยีนเรามา แต่ตรงนั้นมันก็มีเหตุผลเฉพาะของมัน แต่เมื่อวันเวลาเปลี่ยนไปแล้ว เราไม่จำเป็นที่เราจะต้องเอายีนในร่างกายเรา นะออกมาใช้ในความรุนแรง เหมือนที่ผมพูดอะต่อให้ธรรมชาติให้มาว่าเราต้องรักษาชีวิต เราก็ยอมตายเพื่อใครสักคนได้ หรือเราต้อง ขยายเผ่าพันธุ์มีเพศสัมพันธ์ เราก็สามารถสันโดษ ได้โดยไม่ต้องมี ฉะนั้นแล้ว ถามว่าเราชนะธรรมชาติไหม ไม่ แค่เราเข้าใจธรรมชาติ แล้วเราแยกแยะว่าไอ้สิ่งที่ธรรมชาติให้มาเนี่ยมันดี ณ สถานการณ์ตอนไหน ตอนนั้นดี ตอนนี้ไม่ดี เราก็ต้องลดละเลิก แล้วธรรมชาติก็จะตัดสิ่งนั้นออกไปเอง นั่นก็คือความรุนแรงนะครับ